สวัสดีครับสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับ ดูกับบรรยากาศเช้าๆ ที่บ้านน้องโพเงินนะครับผม ดูกับบรรยากาศน่าอยู่เลยนะครับวันนี้เพราะว่าฝนไม่ตก พื้นที่ของเราก็แห้งแล้วนะครับผม พื้นที่ของเราแห้งแล้วครับผม ดูน้องโพเงินทักทาย ดูครับ สวัสดีครับก่อนเร็วครับ ครับเร็วครับ ครับ ครับก่อนเร็วครับ ดูทักทายแม่แม่ครับผม ครับก่อนครับ ครับ สวัสดีครับก่อนเร็วครับ ครับ รอรอก่อนรอรอ สวัสดีครับ โอ้โหทำอะไร ทำอะไรอุ้ยอยากมาหาพ่อ สวัสดีครับก่อนเร็วครับรอรอ ครับ โอ้ยบอกไม่ได้เลยแม่แม่ครับผม สวัสดีครับก่อน โอ้สวัสดีครับแม่แม่นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับน้องโพเงินสวัสดีครับแม่แม่ไม่ก่อนเร็ว โอ้ ร้องเสียงดังมากเลยนะครับแม่แม่ ดูครับวันนี้มี น้องโพเงินนะครับผมมาช่วย ก่อไฟนะครับผมมาช่วยก่อไฟเพื่อจะ เผาขยะนะครับแม่แม่ดู วันนี้น้องโพเงินเก่งมากนะครับผม ดูครับ ดูครับ โอ้ยเป่าช่วยพ่อนะครับผม ดูครับแม่แม่ โอ้กินอะไรครับผม ทั้งเป่าทั้งกินนะครับแม่แม่เป่าไฟก่อไฟให้พ่อควรนะครับ ดูครับ กินอะไรไม่รู้ทั้งเป่าไฟทั้งกินนะครับแม่แม่ดู ขยันมากเลยวันนี้นะครับผม โอ้กินอ้อยครับแม่แม่ อ้อยเหลือ เก็บอ้อยมากินนะครับผม ดูครับ ถ้าแดดๆเราก็จะเอาน้องเข้าหลังบ้านตรงที่เดิมนี่แหละครับแม่ๆเพราะว่าน้องไม่มีร่มนะครับผม ดูร่มของน้องนะครับแม่ๆดู ร่มของน้องก็น้ำขังเต็มไปหมดเลยนะครับผม ป้าควรยังไม่ได้ไปเอาโซ่มาเลยนะครับเพราะว่าโซ่ โซ่เส้นหนึ่งอยู่ตรง ต้นไม้ที่เราปลูกตอนกลางวันนะครับผม วันนี้น้องก็จะเข้าหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับแม่ๆ เพราะว่า พื้นที่ของน้อง ที่ สวนนะครับผมเขาก็ปลูกหญ้าให้งัวเขาแล้วครับผมเขา บอกว่าเขาปลูกหญ้าให้งัว น้องโพเงินเลยไม่มีที่นะครับผม วันนี้เรียบร้อยมากๆเลยนะครับผม น้องโพเงินเป็นช้างวันนี้ ร้องตั้งแต่ตี ห้านะครับผมสงสัยจะปลุกพ่อควรมาเก็บหลักเนาะ ร้องคึกขนองนะครับผม เพราะว่าน้องอุดมสมบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวพ่อควรก็จะ แดดก็ย้ายเข้าหลังบ้านนะครับผมแม่แม่หลังกับสังกะสีจุ ถึงกันเลยนะครับแม่แม่ถูเล่นทั้งวันนะครับผมเมื่อวานพ่อควรนอนหลับก็ไปดึง ไปดึงโอ้ดูครับผู้ใหญ่บ้าน ต้มน้ำนะครับผมแก้โควิดมาให้กินนะครับผม ดูดีมากเลยนะครับผม ดูครับท่านไม่กลัวอะไรนะครับผม ขนาดน้องเป็นพี่ก็ยัง ต้อนรับนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ต้มน้ำ กันโควิดมาให้นะครับผม ทุกวันก็จะอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผมกับ ท่านผู้ใหญ่ทุกวันนะครับผมตอนค่ำแต่ ตอนนี้เราห่างกันครับผม ดูครับ ท่านเอาน้ำร้อนๆมาให้กินนะครับผม ดูแลน้องนะครับผม ดูครับเอาน้ำมาให้แล้วก็เดินกลับบ้านแล้วครับผม ทำเองนะครับผม น้ำดื่มกันโควิด <laughs> ผู้ใหญ่บ้านทำเองนะครับผม โอ้โห วันนี้ผมเก่งมากตื่นแต่เช้าร้อง หาพ่อตั้งแต่เช้าเลยนะครับแม่แม่ ปกติจะไม่ร้องนะครับผมสงสัยเมื่อคืนได้หลับนะครับผมเพราะพื้นที่ของเราก็แห้งแล้ว ดูครับวันนี้นะครับผม ช่างก็จะเอาน้ำขึ้นปรับใหม่นะครับผมเพราะว่าหมดฝนแล้ว วันนี้ช่างก็จะ สั่งปูนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้เทแล้วน้องโพเงินเอ๋ยรอสักนิดนะครับผม ดูครับ พื้นที่ของน้องก็ ยังไม่ได้ เก็บพอสมควรนะครับเพราะว่า พื้นที่ที่เราจะทำนี่ครับดินเหนียวนะครับแม่ๆดูน้องหมาก็มาเล่นเป็นเพื่อนน้องโพเงินนะครับผม เดี๋ยวก็ถือหัวสับปะรดนะครับ เด็กๆโอ้ทั้งวิ่งทั้งกลัวไปหาน้องโพนะครับผม น้ำเต็มหลุมเลยนะครับแม่ๆทุกหลุมเลยนะครับ ดูน้ำเต็ม น้ำเต็มบ่อเลยเต็มหลุมเลยนะครับผม วันนี้ช่างก็จะมาเอาน้ำขึ้นเพื่อเทตอหม้อนะครับผมพรุ่งนี้ วันนี้เราก็จะสั่งปูนนะครับผม ดูครับน้ำเต็มไปหมดเลย ดูพื้นที่ตรงที่น้องโพเงินปลูกข้างบ้านนะครับผมเป็นดินเหนียวนะครับผมพวกควรยังไม่ได้เก็บ น่าจะเป็น ตอนค่ำๆนะครับผม ดูครับมีน้องโพเงินนี่จะมีน้องหมามาเล่นตอนเช้าทุกๆเช้าเลยครับผมสงสัยคึกขนองก็เพราะเด็กๆนี่แหละครับผมเพราะน้องหมาเนี่ย เพราะน้องหมา มานั่งมาเล่นมาหยอกอย่างนี้นะครับผมน้องเลยคึกขนองแต่เช้าเลย พ่อควรเลยต้อง ลุกขึ้นมาดูนะครับผม มาเจอแต่น้องหมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมแม่ๆ แต่วันนี้ดีนะครับพ่อควรดังไฟนะครับน้องโพเงินมาเป่าไฟช่วยนะครับโอ้ย สวัสดีครับ ดูแววตาของน้องเริ่มสดใสแล้วครับได้นอนนะครับแม่แม่ ดูครับ เดี๋ยวให้แม่แม่ได้ดู โอ้เริ่มสดใสแล้วครับ ดูผมสดใสแล้วดูตาของน้องครับแม่แม่ สองสามวันตอนฝนตกนะแม่ขาสั่นจนได้เอาไปบ้านพี่ขุนนะครับผม เพราะว่าผมก็สงสารน้องเหมือนกันนะครับผม ยกมือยกมือสูงบนบนให้แม่ดูฟันหน่อยฟันฟันเป็นยังไง ดูครับยกมือใส่แล้วครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับพ่อควรก็ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่เข้ามา เป็นกำลังใจ อย่าลืมเด้อแม่แม่ตอนค่ำแวะมาป้อนผลไม้เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องเด้อ น้องยังรอคุณพ่อคุณแม่รอผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอยู่นะครับ ท้ายคลิปนี้ พ่อควรก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ